สวัสดีครับ ผมมันช่างแห่งเกมแต่ว่า ผม คนที่ทำช่องแห่งเกมเนี่ย คุณควรดูคลิปนี้ และคุณอย่าลืมมาติดตามช่องแห่งเกม สองด้วยนะครับเพราะว่า ช่องแห่งเกมหนึ่งเนี่ยแบบ แบบ แบบมันใช้งานไม่ได้เออ บัญชี Google อันนั้นมันใช้งานไม่ได้เนาะ เอออย่าลืมมาติดตามช่องแห่งเกมสองเลยนะครับ มาบอกแค่นี้แหละ บายบายไอ้ ต้นหมา และมีอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไป ฮะ ยาฮีนี่นี่ข้างยา อะไรครับ โอเคถ้าอยากรู้ว่า Free Fire Max จะเข้าไทยวันไหน Free Fire Max จะเข้าไทย หรือเปิดให้โหลดก็คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป